ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ มารายงานตัวครับผม พี่น้องครับผม ช่วงนี้ฝนบ่ตกครับสิบ่ค่อยมีหม่องว่านแหเลยว่าย่อสะดุ้งครับผม ก็เลยต้องมาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ 2-3 มื้อก็ใส่พอได้กินอยู่ครับผม ติดตามครับผมว่ามื้อนี้สิหมานคือสุเทียบ่ครับผม เสียเวลา เดี๋ยว อีกจักประมาณ แต่ว่าเสียงป่าบ่มีเลยพี่น้องบ่มีเสียงป่าสวบเลยครับผม เขียดกระเบิดสิไปหาซองเขียดก่อนครับ สิไปหาจกจับเขียดจักโตสองโตกันครับผมเบ็ดอยู่เหลืออยู่3หลัง เขียดกระเบิดครับ เดี๋ยวไปหาจับเขียดมาเปลี่ยนครับผมพี่น้องติดตามครับผมว่าเขาสิมานบ่มื้อนี้ ไป กระบาดก็โอ้ยบ่แม่นไปจับเขียดก่อนครับผมมา เขียดเบิดครับ พี่น้องครับผม ไปจับเขียดมาแล้วครับ ไป รุ่นกันว่า ส่วงอย่างเนี่ยมาขึ้นนี่มันสิหมานบ่ครับผมพี่น้อง ติดตามครับผมมา หอมลงอยู่ไหนบุ้งจำหอมลงก็บ่ได้ครับผม แม่นบ่ ของเพิ่นเปิดไว้นี่ครับ แถวๆนี้แหละครับผม จำงานใหม่งานนี้ได้อยู่ นี่แหละ ที่ผมยินเสียงดินยังเนี่ย ที่เงียบกริบป่านนี้พี่น้อง ป้าบ เงียยังอยู่เลยครับผม ฟังนี่ล่ะ ฟังนี่เงียยังบ่ ยังอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวขามันตายสิเปลี่ยนครับ บ่ตายบ่ตายพี่น้องบ่ตาย เอาคือลงไปเลยล่ะ บ่ตายครับผมบ่ตายไป ใส่ละที่ใส่ระเบิดครับผม อันนี้ยั่งครับผม ยั่งอยู่ครับ ฟังทางนี้ล่ะ ฟังทางนี้ก็ยั่งครับผม หอยอยู่นี่ ขามลวดครับ ขามลวดมาฟังทางนี้ครับผมเพราะว่า แซงมาฟังทางนี้น้ำ ลวดกอตีนครับผม เบ็ดอันนี้คือ เป็นยังไงครับดึงอุ้ยถือครับผม พี่ว่า ปลาถึงเบ็ดครับนี่ ครับผมถือ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัวใหญ่ปะไข่เติบครับผม พี่น้องตัวใหญ่ตัวไข่เติบตัวไข่เติบ ตัวใหญ่เติบนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยปลดก่อนครับ ปัญหาเกิดครับผม เดี๋ยวเนี่ยมาใส่น้ำอีก เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ไงเติบครับผมพี่น้อง บ่เดี๋ยวเนี่ยมาใส่แล้วนะครับใส่น้ำถุงเขียดนี่นะครับผม ห่วย มันกินลึกบ่เนาะบ่นี่ โอ้ยเนี่ยปวดบ่ได้เอามาน้ำบ่นี่ กินลึกอีกพี่น้อง มือโค่นอีก โอ้ย พี่น้อง รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเนี่ยปลดมากครับผมอยู่รถนี่เองบ่ไกลบ่ไกล มาครับพี่น้อง เดี๋ยวเนี่ยปลดมากนะครับ เดี๋ยว ต้องเห็ดมันอาปากก่อนครับ กัดเจ็บเถอะดินี่พี่น้อง ข้างน้อยข้างใหญ่กัน เดี๋ยว นี่พี่น้องเรียบร้อยครับเนี่ยปลดยางดีเลยครับ เอาเดี๋ยวปนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มันจะเป็นยังไงครับผมเนี่ยปลดป่า เป็นร่องครับอันนี้ทั้งเบ็ดน้อยทั้งเบ็ดใหญ่ครับ ปลาน้อยปลาใหญ่ครับผมพี่น้อง เอาคือออกยากเลยบัด แน่ๆวะล่ะ เขาพูดออกนะ สาธิตจ้างดีดอกแล้วครับอ่ะเดี๋ยวไปใส่ไว้ครับผม มา ลุ้นต่อไปครับผม บ่ได้มาใส่ผู้เดียวนะครับมีหมูมาใส่อยู่คนหนึ่งครับผม เพิ่นใส่อยู่ฝั่งผมครับแต่ว่าเบ็ดเพิ่นก็มาพอกันอยู่กับเบ็ดผมอยู่ แถวๆนี่แหละผมจำได้ <laughs> เบ็ดพอกันอยู่ครับผม ถือว่า โอ้ ใครอยู่ตัวนี่ ใครได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่งวะ นี่ถืออยู่นี่ปลาคอน้อยเดี๋ยวยกไปเบิ้งนี่ ถืออยู่นี่เบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเด้อปลาคอน้อยอีหลี
โอ้ยพอดีคนน่ะ
<coughs> ซ้ำนี่นะ ได้ปนอีกแล้วปนสองแล้วนี่ เออ ฮะใส่ของเจ้า
ซ้ำกันนี่เดี๋ยวนี้
โอ้ได้3-4ปนอยู่ใครอยู่ ข่อยพวกก็ได้นี่ปนที่สองนี่ โอ้ยใครอยู่ของเจ้า3-4ปนแล้วเนาะ
สองไปตัวแล้ว
สองตัวนี่แหละสองตัวนี่แหละ หาเหี้ยนะโอ้ยมันไอเอามาใส่ยังไงมันบ่มีอัน ปลาเยี่ยวเตอบ่หลอนเว้ย เนาะ
มื้ออื่นเลยเนาะ
โอ้มืออื่นจังว่ากันไหม <laughs> ปฏิส่วนไปหาเหยื่ออีก มื้อนี้วันพระเด้อมื้อนี้เด้อ
ตัว
<laughs> พี่น้องมื้อนี้วันพระเด้อครับผม
กิน
มาหากินหมานวันพระงานเขา
มันต้องมี กินแล้วเนาะปลามันกินแล้วล่ะมัน
เบ็ดที่นี่ไปใส่ครับผม เดี๋ยวหาเบ็ดก่อน จมครับผม จมลงไปถือบ่นี่ ถือบ่นี่ดึงลงไปอยู่นี่ครับ ดึงเบ็ดลงไปครับผม ถือครับผมถือปะคอ ถืออยู่ เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน มึงไล่มึงหยังก่อนครับผม หาไปของไง มันจะบ่ขึ้นมาด้วยครับผม เดี๋ยวโอ้ย ถืออยู่ อะไรตัวปลาเนี่ย ขึ้นมาบ่นี่ ได้แล้วครับผม แล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยแค่นี้แค่นี้ พี่น้องครับตัวที่สามแค่นี้แค่นี้ เอ้ย ครับนี่ครับพี่น้องตัวที่สามครับผม ที่สามตัวที่สาม โอ้ยล่มพี่น้อง สีแม่แม่เนาะพี่น้องเนาะได้ปนสองตัวสามตัวสามปนนี่แม่ ปึ๊บ นี่ ห่วยห่วยห่วย เดี๋ยวใส่ไว้ครับผม อ่ะพี่น้อง อย่าให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับผม ได้อยู่นี่นะครับ ใช่ล่ะ นี่ครับ พี่น้องครับผมได้ซ้ำนี่แหละบ่ได้หลายดอกนี่ ปากถุงมันแคบครับ <laughs> เบิ่งยาก โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ไปดูลงไปเบิ่งใกล้ๆมันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องลงไปเบิ่งใกล้ๆครับผม เอา เบิ่งใกล้ๆครับได้ซ้ำนี่แหละครับผมผลงานยังมือขึ้นครับผมนี่ครับ ได้อยู่ประมาณ ถึงกิโลบ่ อยู่ประมาณนั่นแหละครับ นี่ครับ นี่ครับผม ใหญ่ๆงามๆครับผม ผลงานตอนกลางคืนครับเดี๋ยวมื้อเช้ามาติดตามครับผม มื้อเช้าติดตามครับผมไป กลับบ้านครับ โอ้รถก็สตาร์ทยากๆครับผมพี่น้อง ไปกลับบ้านครับผม มื้อเช้ามาลุ้นกันไหม ครับผมพี่น้อง ฟ้าเริ่มแจ้งเริ่ม แดงขึ้นมาแล้วครับ เราก็จะได้เวลาพาพี่น้อง งานเขาครับผมรถไหล <laughs> พี่น้อง <laughs> พูดนะ พยายามเบียดก่อนครับจังว่ากัน <laughs> เดี๋ยวจะไปได้ออกก้นขึ้นมาแล้วยกซอยครับผม โอ้ยโอ้ยตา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 ยมามามาอยากเบียดก่อนครับผม โอ้ มามาพี่น้องมา ยามเบ็ดยังมาเศร้าบาทนี่โอ้ย เอาเบ็ดอยู่ไส พาพี่น้องเบิ้งครับหมานบ่หมานครับผมแต่ก็ยังใส่ไฟอยู่นะครับ ได้ใส่ไฟอยู่ครับผม <coughs> อันนี้เอียงนี่อุ้ยปลาถือครับผมพี่น้อง อันหลังแรกก็ถือแล้วครับผมมื้อนี้ นี่ครับ แล้วถือแล้วหลังแรกถือแล้ว พี่ที่หมานไว้แท้ เย้ ตารางตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ตัวพอดีงามๆครับผมนี่ ปลดปลดปลด อึ๊บ โอ้พันหญ้าครับ พี่น้อง ดูน้อยๆ นึงพันหญ้าหลายแท้ มันกินเลิกอยู่บ่แนว แนวปลดไอ้นั่นเพิ่นอยู่ไสบุบัด แนวปลดทิ่ม กินเลิกแต่ว่านี่ คักคัก โอ้โห อย่าพึ่ง ใช่ล่ะ โอ้ย กินเลิกครับผม ปลดได้อยู่ นี่ เอาตัวแรกแหกหมานครับ มา เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มาแล้วตัวแรก ต่อไปก็หมานไปเรื่อยเด้อ อยู่ใกล้บ้านครับผม ก็จะได้ยินเสียงเปิดหอกระจายข่าวของผู้ใหญ่บ้านครับ เปิดข่าวเปิดหยังให้ลูกบ้าน เอ้า เบ็ดอยู่ไสล่ะ ใส่เบ็ดไปไสเนาะบ้าน พี่น้อง เบ็ดอยู่ไสเนาะบ้าน ลืมเบิ่งเบ็ดดิบ้าน <laughs> มันอยู่ใกล้บ้านครับ ก็จะมีหอกระจายข่าว เปิดขึ้นมาให้ได้ยินครับผม เดี๋ยวหาเบ็ดก่อน อยู่แถวหนูแม่นบ่ เก็บเบ็ดไปนำ ฟังข่าวไปนำครับผม เบ็ดอยู่ไสล่ะเบ็ด โอ้ พี่น้อง คันโกงไปเลยครับผมนี่ เดี๋ยว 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 คือคันโกงไปนั่น เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว เออ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ เนาะ โอ้ ดิ้น ดิ้นครับผม พี่น้อง ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ เดี๋ยวต้องลงไปเบิ่งครับ เออ ใส่ ใส่ ใส่พี่น้อง ใส่ ยินเสียงดิ้นครับผมเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว สายเบ็ดแปลงเลย โอ้ย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ มานอนแอ่งแม่งอยู่พี่ครับผม พี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องค่อยๆ ครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องแค่เบ็ดก่อน โกงแน่เลย เปิดครับผม เอ้ย นี่ พี่น้อง นี่ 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 สมควรเติบ สมควรเติบ โอ้ตัวสมควรเติบครับผม อย่ากินลึกเด้อปวดยาก พี่น้องเดี๋ยวจะปวดก่อนครับผม โอ้โอ้ โอ้ยกล้องก็ตั้งไว้ได้ครับผมพี่น้อง ตั้งก่อนตั้งก่อน โอ้ยครับ ใหญ่เติบแล้วครับนี่ โอ้ เอา ใหญ่เติบใหญ่เติบครับผมพี่น้องนี่ เอาตัวที่สองครับ มันมาครับผมตัวที่สองไป ต่อเฮาเงาต่อครับผม โอ้ตะมุ่นปล่อยน้ำออกครับผม เขียดขืนน้ำเลย ตัวนี้เบ้งเลยตัวนี้ เบ็ดคือดึงไปพุ่น ดึงไปซื้อครับบ่มีหยัง หลุดไปแล้ว อีกฝั่งนี้ครับผม เบ็ดอยู่ฝั่งนี้อยู่ โอ้ย ใส่ละเบ็ดเด้อ๋อนี่เห็นแล้วครับเบ็ด แต่ว่าดิ้น ปลาคอน้อยถูกครับผม คอบ่ใหญ่ถือ <laughs> โอ้ย ติกกระติกตัวน้อยเนาะติกตัวใหญ่ก็บ่ ตัวนี้น้อยก็เอาครับผมนับหนึ่งคือกัน <laughs> โอ้ ตะเว้นแดงขึ้นแดงขึ้นแล้วครับ พี่น้องครับ ไอ้ เบ็ดคืนน้ำเบิดแล้วครับผม โอ้ยเจ้าของหน้าเพิ่นปล่อยน้ำออก โอ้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  เอา อันนี้ที่ แต่ว่าตายครับผม นี่ สงสัยถือแต่โดนแตะน้ำบ่ทันได้บกคุณครับ พี่น้อง โอ้ย เอา ปลดปลดปลด ตายก็ต้องเอาครับผมมันถีกมาแล้วเดี๋ยวไปเฮ็ดแดดเดียวครับพี่น้อง โอ้มันลึกอีกแล้วบ่ สงสัยลึกอีกแล้ววะนี่ โอ้กินแต่ตัวลึกๆแท้เอา ไปก่อน ไป ก่อนเอาไปก่อน นั่น <laughs> มาพี่น้องไปเอาไว้นี่แหละครับผม โอ้โอ้โอ้ลมพี่น้อง โอ้ย เขียดเขินน้ำเขียดเขินน้ำ พี่น้องครับผม ช่วงเช้านี่บ่ค่อยหมานครับ โอ้ นี่ปลาปลดบ่ได้ครับผม <laughs> สองตัว ช่วงเช้านี่บ่ค่อยหมานครับผม เหลือเบ็ดอยู่ นี่ สองหลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ย ช่วงเช้าบ่หมาน บ่หมาน อันนี้ก็บ่ถืกครับ สุดท้ายแล้วครับผมนี่ ถืกบ่ถืกบ่ถืก ไป พี่น้อง กลับบ้านครับผม บ่หมานยามมื้อเช้าครับ ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานพี่น้อง โอ้ย สิได้ย่างกลับ โอ้ย สิได้โทรบอกคนมาฮับ เฮ้ย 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 พี่น้อง มาพ้อบักแหยมกับอียูนครับผม มันออกมาหาหนูหาหยัง พาปลาเข้าเขาเจ้าอยู่ เจ้าของเขาเจ้าก็มาครับ ไปวะ ผู้ใดเนาะบาด พี่น้องบ่ฮู้จักเพิ่นครับผม <laughs> เอ้า เบิ่งผลงานครับ ช่วงเช้าครับผม นี่ เพิ่นฮู้จักผมอยู่ ได้แค่นี้ครับ <laughs> ยามมื้อเช้าครับผม แต่ว่าเมื่อคืนได้อยู่ครับ เมื่อคืนนี่ โอ้ย บ่ให้เบิ่งโดนดอก เอ้า จบคลิปครับผม พี่น้อง กลับบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวคนมารับครับผม พี่น้องครับผม ได้กะไคก็นอนอยู่บ้านครับผม หาอยู่หากินบ้านนอกคอกนาเฮาครับผม กลับบ้านแล้วครับผม อียุ่นกับบักแยมมันมาหมุนไว้เฮ็ดปลาเขาก็เจ้าอยู่นี่ครับผม สวัสดีครับ ของเขาเจ้าก็อยู่นี่เด้อนี่ สิฮะ สิด่าแฮงก็บ่ได้ครับ ย่านของเขาเจ้าว่า ฮู้ครับผม <laughs> หุ่นดองเขาเจ้าครับ ไล่หนูทั้งหมดครับผม โอ้ย ไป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  พี่น้อง กลับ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  โอ้ย ไหวบ่ไหว